ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับพี่HuwFu และวันนี้ก็อยู่กันในเกม Fall Guys ห่างหายไปนานนะฮะก็คิดถึง อยากกลับมาเล่นไป พูดมากเสียเวลาทำมาหากินไปเลยฮะ solo mode มาแล้ว ตัวละครเราอย่างหล่อเท่เลยฮะทุกคนดูดิ จัดปุ๋ยจัดปุ๋ยมาแล้วจู้ อืมสบายสบายด่านนี้เราช่ำชองเมื่อสามปีที่แล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะชองช่ำหรือช่ำรักหรือช้ำใจนะตอนนี้ มาและจู้โหสัญญาณเน็ตมีปัญหาฮะแดงแป๊ดๆเลยทางขวามือ เฮ้ยเราอยู่ที่โหลเลยเหรอ ดูเราอยู่ซ้ายสุดฮะนี่เราเฮ้ยทำไมน้องอยู่ที่โหลงี้ ไปฮะว้าว ไปจู ถอยไปไอ้หมาป่า พี่ฟูมาแล้วจ้าขอกอดหน่อยอาจ้า อาจ้า อาจ้า อาจ้าหลบขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อยเพื่อนขอจับหน่อยอ้อยไม่สบายสบายสบายโอ้โหโอ้โหทุกคนอุ้ยว้าว ว้าว เย้ ว้าวเย้สบายจับจับจับไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไปเพื่อนกันไม่ให้ไปหรอกไม่ให้ไปโอ้โหอ๋อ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  สวย สวยเอาเอา เอาจอย จอยจอยแบตเบิร์ดโอ้ยจอยแบตหมดโอ้ยบ้าเอ้ยจอยชาร์จแบตหมดโอ้โหจอยแบตหมดโอ้ ไอ้บ้าเอ้ยตกรอบแรก อุ้ยทำไมตัวมันเท่จังอ่ะ ตัวเท่จังอ่ะมีกล่องนมด้วยเหรอน่ารักจังเลยกล่องนมโว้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  ไม่สบายสบายน้องเฮ้ยมีคนรัดครับ มีคนรัดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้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 อุ้ยไอ้กล่องนมกล่องนมไม่ได้กล่องนมอย่ามาแตะอย่ามาทัดอย่ามาทะลึ่งเบเบ ว้าว ว้าวว้าว ไปจ้าน้ำโด่งน้ำโด่งพูดได้แค่นี้ว่าน้ำโด่ง วู้ โอ้ย ว้าว ว้าวล่วง ไปจูค่อยๆไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ได้โอ้โห สบายสบายเว้ยเว้ยไม่ได้ไม่ได้ สบายสบายสบาย ใจเย็นๆใจเย็นโอ๊ย ไอ้นี่ โอ้โหเน็ตยิ่งไม่ดีอยู่นะอย่ามาแกล้งข้า อย่ามาแกล้งฉันฉันไปแล้วจูฉันไปแล้วจู ว้าว เย้โอ้โห เย้ ไปแล้วอย่ามาจับ โว้เย้ หนีตบมือให้ ตบมือให้ครับ เบ่งกล้ามโชว์ <laughs> เบ่งกล้ามโชว์ เยี่ยมไปเลย อาจารย์แหลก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  เฮ้ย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 ไอ้นี่ เออเออจับมันโยนลงไปดิ เข้าไปแล้วจู เข้ารอบจู ยี่สิบสี่คน เอาไว้ ด่านต่อมา ด่านอะไรเอ่ย เฮ้ย หลบลูกศรเอ้ยหลบบล็อก อืมสบายสบาย Block Party ไม่อยากจะโมว่าผมคือโนหนึ่งของ Block Party นี่ โมไปแล้วนี่ เฮ้ยเกมค้าง เกมค้าง โอ้ยบับปอบเลย อะไรกันมาเนี่ยไอ้เหี้ย เกมค้าง เฮ้ยจะเล่นดีๆหน่อยก็ไม่ได้ อีผี